รอนะครับ สังเกตรถกระบะมาเร็วนะครับ เราจะไปหลังรถกระบะนะครับ จี้มาช้าๆครับเพราะรถกระบะอยู่เลนกลาง เขาชะลอแล้วนะครับ เขาออกซ้ายไปแล้วนะครับเขากลัวรถเราเราจี้มาเลยครับ จี้มาครับอ่าให้เขาไปก่อนนะอ่าแล้วโค้งมาเลยจ้ะโค้งมาเลยค่ะ โค้งมาครับ โค้งมาปุ๊บเตรียมตัวนะจ๊ะ คืนแล้วครับ แล้วก็เติมคันเร่ง สวยๆเนียนๆแบบนี้เลยครับ สวัสดีครับผม มาครับโค้งมาขึ้นเนินเติมคันเร่งตามเบาๆและทยอยคืนนะครับผม นั่นน่าเป็นจริงๆ สวัสดีครับผมคลิปนี้ครับกับการ U-turn มือใหม่หัดขับนะครับ กับรถกระบะสี่ประตูคันบิ๊กเบิ้มนะครับผมอ่า เปิดไฟเลี้ยวขวาเข้าไปอยู่เลนขวาเราจะ U-turn ด้านหน้านะครับ วิ่งตรงๆมา เปิดไฟเลี้ยวค้างไว้ให้คนอื่นรู้ว่าเราจะ U-turn นะครับ เวลารถกระบะนะครับ U-turn ผมแนะนำเลยนะครับ อย่าไปชิดฝั่งขวาชิดฝั่งซ้ายไว้ชะลอเบาๆเบรกช้าๆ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 หมุนให้หมด หมุนให้หมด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 ไหลมานิดๆไหลมานิดๆไหลมานิดๆอ่าแล้วเบรกนะครับ หลัง อ่ารถคันสีเขียวเราจะไปนะครับ ไหลมาจ้าหมุนมาให้หมดจ้า คอคันเร่งมาจ้า นะครับ เตรียมตัวคืนค่ะ แล้วคันเร่งมาค่ะ เนียนๆแบบนี้ครับผมนะครับรถกระบะ U-turn แบบนี้ครับ ดูขวาออกได้ไหมจ๊ะ ออกได้เบี่ยงเข้ามาค่ะ นี่คือวิธีการ U-turn นะครับผมพานักเรียนมือใหม่หัดขับมา U-turn อันนี้ถนนนี้เคยมาหรือยัง
ไม่เคยค่ะครั้งแรก
อันนี้ครั้งแรกเลยนะ พูดเป็นเล่นไปครั้งแรกนี่ U-turn ได้เนียนขนาดนี้เลยเหรอ นะครับ นักเรียนบอก หนูได้เทคนิคดีแล้วค่ะ หนูเซียนแล้วค่ะ ระวังรถด้านหน้าสีแดงนะจ๊ะ เปิดไฟเลี้ยวขวาเข้าขวาได้ไหมจ๊ะ อือฮึดึงเข้าขวาได้ไหมคะ เดี๋ยวเราจะไป U-turn ด้านหน้าจ้ะนะครับ อันนี้พานักเรียนมาฝึก U-turn เพราะว่านักเรียนยังไม่กล้านะครับถนนเส้นนี้ก็ยังไม่เคยมาเลย ได้แต่ด้อมๆมองๆไม่กล้ามานะครับ วิธีการ U-turn นะครับผมเข้าไปอยู่ในเลน U-turn อย่าไปชิดขวาครับ ยึดชิดฝั่งซ้ายไว้นะครับชะลอช้าๆจนเกือบหยุดนิ่งเลยนะครับผม เวลา U-turn นะครับ กระจกมองข้างเลย เสาเลย barrier เลยอะไรก็ช่างนะครับ สิ่งสุดท้ายบนถนนหมุนมาให้หมดครับ เลยมาคืบหนึ่งใจเย็นๆค่ะ คืนค่ะ คันเร่งมาค่ะ ปึ๊บนะครับผม โอ้โห คืนได้เนียนๆแบบนี้เลยนะครับ ด้วยวิธีการ hand over hand ครับ มือข้ามมือนะครับ เข้าเลนขวาได้ไหมคะ เข้าได้เบี่ยงมาเลยค่ะ นะครับ เวลาเบี่ยงดูสังเกตพวงมาลัยดึงนิดเดียวนะครับ เออ มันรถมันมีความเร็วแล้ว เราไม่ต้องหักซ้ายหักขวานะครับ ดึงนิดเดียวรถมันก็มาแล้ว เรามาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับการ U-turn กูตั้มครับเวลา U-turn นี่เติมคันเร่งไหมครับเรามาดูกันเติมคันเร่งตอนไหน เปิดไฟเลี้ยวขวามา วิ่งตรงๆมาจับความรู้สึกนะครับว่าให้เราอยู่ตรงกลางเลนแล้วดึงออกซ้ายนิดๆนะครับ ให้ล้อหลังนะครับเหยียบเส้นปะนะครับช้าๆเลยนะช้าๆเบรกช้าๆเลยจนเกือบหยุดนิ่งเลย ช้าๆเลยครับหมุนให้หมดครับ หมุนพวงมาลัยให้หมดครับแล้วไม่ไปนะแต่เรารอหลังคันขาวนี้เราจะไปครับ ปล่อยเบรกมาครับ คอคันเร่งมาเบาๆจังหวะนี้คอเบาๆนะครับไม่ต้องเติมเยอะคอเบาๆรถเฉมาแล้วเตรียมตัวครับคืนครับ แล้วสาวมาเลยครับพอรถจะตั้งตรงคันเร่งตามมาเนียนๆแบบนี้ครับ นี่ฟังเสียงรถยนต์ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวาเข้าเลนกลางได้ไหมเขาได้เบี่ยงมาครับสวยๆเนียนๆแบบนี้ครับโอ้โห
Wow.
เยี่ยมครับผม ห้าข้อนะครับในการ U-turn นะครับเป็นข้อแนะนำนะที่เป็นรถกระบะนะครับห้าข้อมีอะไรบ้างเรามาดูกันครับข้อแรกนะครับเพื่อนๆครับข้อแรกเลยนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องทำก็คือเวลาเมื่อเราเลี้ยวรถเข้ามาในจุดที่ U-turn ในเลนที่เรา U-turn ถ้าเป็นรถกระบะนะครับ เราจะชิดฝั่งซ้ายครับเหมือนเรากักเลนไว้นิดนึงนะครับแต่เราไม่ได้ข้ามเลนไปนะเราชิดฝั่งซ้ายเลนฝั่งซ้ายไว้นะครับฝั่งซ้ายของเลน U-turn ก่อนสำหรับรถกระบะนะครับผมอ่ะต่อมาข้อที่สองคืออะไรไปดูครับ ต่อมานะครับข้อที่สองก็คือ เราจะใช้กระจกมองข้างเลยแล้วหมุนครับอ่ะมันจะมีสองส่วนนะครับก็คือคลิปเนี้ยเดี๋ยวผมจะบอกเลยแล้วกันนะครับก็คือว่าถ้าเป็น U-turn นะครับ U-turn ที่เป็นใต้ทางด่วนโค้งๆใหญ่ๆ จุดที่เป็น U-turn ใหญ่ๆเราล้อตามโค้งไปได้เลยไม่ต้องรอให้กระจกมองข้างเลยแล้วหมุนนะครับโค้งตามทางวิ่งตามทางไปได้เลยวิ่งตามทางอยู่ตรงกลางเลนวิ่งปกติไปได้เลยเลี้ยวพวงมาลัยดึงรถตามโค้งไปได้เลยนะครับแต่ถ้าเกาะกลางถนนเป็นเกาะเล็กๆอ่าเป็นเกาะเล็กๆไม่ใหญ่มาก ตั้งตรงๆอย่าเพิ่งหมุนพวงมาลัย เหลือบดูกระจกมองข้างดูด้านหน้ามีสิ่งกีดขวางไหมนะครับ เท้าอยู่ที่เบรก เหยียบเบรกให้รถช้าลงช้าลงนะครับแล้วรอกระจกมองข้าง ให้กระจกมองข้างเลยแล้วหมุนไม้หมดเราไปได้เลยโค้งตามทางไปได้เลยนี่คือข้อสองครับก็คือกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนใช้ได้เฉพาะที่เป็นฟุตบาทขนาดเล็กถึงปานกลางนะครับถ้าเป็นฟุตบาทใหญ่ๆที่มีหญ้ามีต้นไม้ปลูกอยู่เวลคัมอะไรเงี้ยอันนั้นเราล้อตามโค้งไปได้เลยนะครับผมส่วน ฟุตบาทเล็กๆเนี่ยเราใช้กระจกมองข้างได้หมุนฟุตบาทเล็กๆก็ประมาณว่าอยู่ใต้ทางรถไฟฟ้าเราวิ่งมาปุ๊บ เพื่อนๆแถวอยู่แถว บางแคอะไรเงี้ยอยู่สุขุมวิทเงี้ยใต้รถไฟฟ้า เส้น ลาดพร้าวเงี้ยนะครับ ใต้รถไฟฟ้าแบบนั้นกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนครับแล้วหมุนมาเลย แบบนั้นนะมันจะดีกว่าเราจะสามารถ ดึงรถกลับมาอยู่เลนขวาสุดหรือเลนกลางก็ได้ครับทีนี้ต่อมาครับข้อที่สามคืออะไรไปดูกันเลยครับ นะครับทีนี้ต่อมาข้อที่สามครับข้อที่สามก็คือ วิธีการคืนพวงมาลัยครับ เวลาคืนพวงมาลัยถ้าเป็นรถกระบะ เราจะไม่รอให้สี่สิบห้าองศา เราจะคืนก่อนครับ เราจะคืนพวงมาลัยก่อน ปกติเพราะว่า โดยทั่วไป นะครับพวงมาลัยของรถกระบะ เวลาหมุนสุดเนี่ยมันจะเยอะ มันจะประมาณเกือบเกือบสองรอบเลยนะครับดังนั้นเราต้องคืนมาก่อนแล้วจับจังหวะนะครับคืนมาประมาณหนึ่งปุ๊บเกือบเกือบรอบหนึ่งแล้วรอดูอาการรถนะครับแล้วก็ดูว่ารถ มาตามที่เรามาไหมถ้ายังไม่มาก็หมุนเพิ่มแต่ถ้าเราหมุนเร็วไปนะครับเราก็รออาจจะค้างพวงมาลัยไว้แต่โดยปกติแล้วถ้าเราหมุนพวงมาลัยโค้งตามทางมาปุ๊บมันจะได้พอดีเลยดังนั้น รถกระบะนะครับจำไว้เลยนะครับรถกระบะกับรถเก๋งคืนพวงมาลัยจังหวะเริ่มต้นในการคืนมันจะแตกต่างกันนะครับผมกระบะ มันจะคืนก่อนช่วงหนึ่งประมาณหนึ่งวิสองวิเนี่ยก่อนที่จะสี่สิบห้าองศานะครับส่วนรถเก๋ง รอเลยครับสี่สิบห้าองศาปุ๊บทยอยหมุนได้เลยเพราะ รอบหมุนในการคืนพวงมาลัยเนี่ยมันน้อยกว่ารถกระบะรถกระบะมันหมุนเยอะนะครับหมุนเกือบสองรอบเลยนะครับผมดังนั้น เวลาคืนล้อรถนะครับสำหรับรถกระบะคืนมาก่อนคืนมาก่อนแล้วจับอาการนะครับแล้วดูตามองถนนที่เราจะไปอยู่ในเลนไหมดึงรถให้มาอยู่ในเลนนะครับผมนี่คือข้อที่สามครับจำไว้เลยเวลาคืนพวงมาลัยรถกระบะคืนมาก่อนรถเฉมาปุ๊บ ใกล้จะสี่สิบห้าองศาทยอยคืนได้เลยไม่ต้องรอให้ถึงสี่สิบห้าองศาแล้วค่อยคืนมันจะไม่ทันมันจะเฉออกด้านขวาไปเลยมันจะไม่ตรงเลนนะครับผมข้อที่สี่นะครับข้อที่สี่ก็คือ เวลาที่เรา U-turn มาแล้วรถมันไปเลนไหนไปเลนนั้นก่อน รถมาเลนซ้ายปุ๊บมันตีโค้งมาด้วยอะไรก็แล้วแต่หมุนพวงมาลัยช้าไป รถเคลื่อนที่ออกมา ความเร็วในการเคลื่อนที่น้อยไปหน่อยอะไรก็แล้วแต่ มาเลนไหน ไปเลนนั้น ตั้งรถให้ตรงแล้ว เติมคันเร่ง จะเปลี่ยนเลนปุ๊บค่อยเปลี่ยนอย่าไปเปลี่ยนเลนกระทันหันโค้งมาแล้วได้เลนไหนไปเลนนั้นได้เลนซ้ายอยู่เลนซ้ายได้เลนกลางอยู่เลนกลางได้เลนขวาไปเลนขวาตั้งตั้งตรงตรงพอรถจะตั้งตรงเติมคันเร่งปุ๊บให้รถไปได้เลยพอรถตรงไปแล้วปุ๊บ ค่อยจะเปลี่ยนเลนค่อยดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายฝั่งขวาว่าไปได้ไหมอย่าไปเปลี่ยนเลนกระทันหันอุ้ยโค้งมาแล้วปุ๊บอยู่เลนกลางอุ้ยจำได้ว่าคลิปนี้ครูคนนั้นบอกว่าต้องอยู่เลนซ้ายสุดอ่ะกลับไปเลนซ้ายเลยไม่ได้ครับรถที่วิ่งตามหลังมาเขาจะอ่านเกมอ๋อรถคันนี้U-turn มาแล้วเข้าเลนกลางฉันแซงขวาดีกว่าฉันแซงซ้ายดีกว่าอ่าทีนี้พอเราไปเปลี่ยนเลนปุ๊บเขาก็จุบตูดเลยดังนั้นไม่ควรครับได้เลนไหน ไปเลนนั้นครับผมนี่คือข้อที่สี่ครับ อ่านะครับทีนี้ข้อสุดท้ายข้อที่ห้าก็คือการเติมคันเร่งครับอ่าข้อนี้สำคัญมากๆนะครับในการเติมคันเร่งเพราะว่ามือใหม่ที่ผมสอนหลายๆคนเนี่ยนะครับไม่กล้าเติมคันเร่ง <laughs> ไม่กล้าเติมคันเร่ง กลัวว่ารถจะพุ่งกลัวว่ารถจะเอาไม่อยู่นะครับเวลาเติมคันเร่งเนี่ยเพื่อนๆมีมันมีวิธีการฝึกอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆไปฝึกเนี่ย พยายามเหยียบคันเร่งเนี่ยอย่าไปเหยียบเหมือนเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่ต้องครับ เหยียบลงไปประมาณหนึ่งแล้วค้างไว้ นะเหยียบลึกแค่ไหนเนี่ย มันขึ้นอยู่กับรถเพื่อนๆนะ ขึ้นอยู่กับรถนักเรียนทุกคน เอารถไปฝึกจับอาการตัวเองว่าเหยียบประมาณนี้รถมันมีความเร็วประมาณนี้เนิบๆความเร็วประมาณนี้คุมรถอยู่ นะครับคันเร่งความลึกในการกดแต่ละคันไม่เท่ากัน เวลาฝึกU-turn นะครับตอนที่เราโค้งมาเนี่ย ตอนแรกๆเนี่ยกลัว อาจจะเท้ารอที่เบรกไม่ต้องกดคันเร่งโค้งมาได้ปุ๊บคุมพวงมาลัยให้อยู่ก่อนคุมพวงมาลัยให้แม่นก่อนอ่าพอได้พอได้ปุ๊บจับอาการได้แล้วว่าอ๋อพวงมาลัยมันคืนจังหวะนี้ได้แล้วรถตั้งตรงแบบนี้เข้ามาเลนกลางแล้วอ่ากดคันเร่งไปปุ๊บเออเริ่มได้แล้วนี่นาทีนี้ต่อมาการเพิ่มคันเร่งครับตอนที่เราโค้งมาเนี่ย กดคันเร่งไปกดไปประมาณหนึ่ง กดไปประมาณหนึ่งปุ๊บให้รถมันเคลื่อนที่ เอาหูเนี่ยฟังฟังเสียงเครื่องยนต์ว่ามันดังขึ้นมา ประมาณหนึ่งและเกร็งเท้าไว้ไม่ต้องกดเพิ่มจับอาการถ้ากดลงไปแล้วมันมันไม่ค่อยวิ่งกับครูก็เพิ่มอีกหน่อยนึงแล้วจับอาการ ถ้ายังไม่วิ่งอีกแล้วกดลงไปอีกหน่อยนึงอ่าพอกดลงไปอีกหน่อยปุ๊บเริ่มวิ่งแล้วเริ่มรู้สึกว่ารถมันเคลื่อนที่เร็วขึ้นกว่าเดิมสักหน่อยนึงนั่นแหละครับนั่นแหละครับกดปุ๊บแล้วค้างไว้แล้วรอทำสเต็ปเหมือนเดิม รอคืนพวงมาลัยปุ๊บแล้วมันจะได้ครับ เนี่ยข้อที่ห้าข้อสุดท้ายเนี่ยการเติมคันเร่งสำคัญมากเพราะว่าเวลาที่เราขับรถคล่องๆแล้วปุ๊บตีโค้งมาแล้วปุ๊บเติมคันเร่งต่อเนื่องเลย ถ้าเรา รู้จังหวะการเติมคันเร่งปุ๊บ พวงมาลัยเนี่ยมันจะคืนเองโดยอัตโนมัติเลยก็เป็นกำลังใจให้มือใหม่นะครับในการฝึกขับรถนะครับในการU-turn คลิปนี้ก็เป็นการU-turn แบบรถกระบะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่นะครับ เข้าเลนขวาได้ไหมจ๊ะ เข้าได้เบี่ยงมาเลยจ้ะดูแล้วนักเรียนมั่นใจมากครับ ดูแล้วนักนักเรียนมีความรู้สึกว่า นักเรียนมั่นใจขึ้นเยอะเลย นะครับ จากเมื่อเช้านี้ครูหนูไม่กล้าเลย หนูยังไม่กล้าออกถนนใหญ่เลยครูไม่กล้าเลยออกไปนี่ให้แฟนสอนนี่ทะเลาะกับแฟนตลอด มาวันนี้ตัดสินใจมาเรียน วิ่งตรงมาเลยจะเอามาอีกรอบหนึ่งดึงเข้าไปอยู่ในเลน U-turn นะครับ ชะลอรถให้ช้าลงช้าลงเพราะว่าด้านหน้าเขามีการต่อคิวเพื่อ U-turn เราก็ต้องมาช้าๆเนียนๆนะครับ ช่วงที่รอจังหวะที่รอเนี่ยนะครับสังเกตเลยเราจะดึงรถมาทางฝั่งซ้ายนิดๆนะครับสังเกตได้ครับเห็นไหมครับ อันนี้เส้นนะครับเราจะดึงรถเข้ามาให้อยู่ในเส้นนะครับ แล้วเวลา เลี้ยวนะครับกระจกมองข้างเลย สิ่งสุดท้าย barrier เสา ฟุตบาทเลยมาคืบหนึ่งแล้วหมุนให้หมด นะครับ ช้าๆนะครับอันนี้เป็นเสานะครับเราก็จะเลยเสามา เลยมาปุ๊บหมุนมาให้หมดครับรถไหลมาช้าๆครับหมุนมาให้หมด ไหลมาช้าๆครับหลังรถใหญ่เราจะไปหลังรถใหญ่นะเราจะไม่เสี่ยงนะครับ ไหลมาช้าๆจี้มาช้าๆครับจี้มาช้าๆครับ จี้มาเลยครับไหลมาเลยครับ โค้งมาเลยครับ อ่าฮะ โค้งมาแล้วเตรียมตัวนะครับได้คืนครับ คันเร่งมาครับ มาเลยครับได้เข้ามาอยู่เลนกลางไปเลนกลาง นะครับสลับมือใหม่นะโค้งมาได้อยู่เลนกลางไปเลนกลางมาเลนซ้ายไปเลนซ้ายมาเลนขวาไปเลนขวานะครับ อย่าโค้งมาแล้วเปลี่ยนเลนทันทีเดี๋ยวรถด้านหลังเขาวิ่งมาเขาจะชนตูดเรานะครับ มาดูกันอีกรอบหนึ่งครับผมพี่ตั้มครับหมุนพวงมาลัยกี่รอบครับหมุนหมดเลยครับ ถ้าเป็นรถกระบะหมุนให้หมดเลยครับ
อุ้ย
นะครับแล้วพอโค้งมาสี่สิบห้าองศาคืนพวงมาลัยได้เลย เออ เปิดไฟเลี้ยวขวาอีกรอบหนึ่งครับ ดึงเข้าไปในเลนขวาครับ เวลามองกระจกมองข้างอย่ามองแช่นะครับมองแป๊บเดียวแล้วกลับมามองด้านหน้าเลยครับ อยากจะกลับไปมองอีกทีนึงก็ได้แต่ห้ามมองแช่มองฟึบฟึบอย่างนี้ได้นะครับ เบรกให้รถช้าลงช้าลงช้าลง ช้าลงจนเกือบหยุดนิ่งครับ จนเกือบหยุดนิ่งครับรอกระจกมองข้างเลย barrier ครับแล้วหมุนให้หมดครับ แล้วไหลมาช้าๆครับแล้วมาดูครับว่าเราจะไปคันไหนได้บ้างหลังรถกระบะคันนี้เราจะไปได้ครับจี้มาเบาๆครับเพราะเขาอยู่เลนกลางเราเข้ามาเลนขวาสุดก่อนอ่าพอเขาผ่านหน้ามาปุ๊บปล่อยเบรกครับคอคันเร่งมาเบาๆครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์เชมาปุ๊บเตรียมตัวคืนครับ ตอนนี้เรามาอยู่เลนซ้ายไปเลนซ้ายก่อนครับตั้งรถให้ตรงก่อนแล้วค่อยดูกระจกมองข้างครับว่าไปได้ไหม ถ้าไปได้เปิดไฟเลี้ยวขวาเบี่ยงมาครับ สวยครับเยี่ยมครับ อ่ะ เข้าเลนขวาอีกทีได้ไหมครับ ถ้าเข้าได้เบี่ยงมาเลยครับโอ้ยอดเยี่ยมครับนักเรียนหัวไวมากครับ เนี่ยเวลาเวลาเราไปสอนขับรถนะครับผมก็จะให้นักเรียนทำ basic ก่อน พอทำ basic ได้เนี่ยอย่างอื่นมันตามมามันแป๊บเดียวมันเป็นเลยครับ ชิดขวาดึงเข้าเลนขวาครับอ่าฮะ ให้อยู่เลน U-turn ครับเบรกเบาๆนะจ๊ะเบรกเบาๆช้าๆเลยจ้ะช้าๆเลยนะจ๊ะกระจกมองข้างหมุนให้หมดค่ะหมุนให้หมดหมุนให้หมดหมุนให้หมดไหลมารอก่อนนะครับรอก่อนหมุนให้หมดแล้วรอนะครับ หลังรถใหญ่ด้านหน้านะครับเราจะไป หลังรถใหญ่มีรถเก๋งค่ะครูไปไม่ได้ค่ะรอครับรอก็คือรอครับผม ไหลมาช้าๆครับจี้มาเพราะรถเขาอยู่เลนกลางครับอย่าเพิ่งไปนะรอก่อนนะ อือฮึ หลังรถคันนี้มีรถกระบะสีขาวหลังรถสีขาวมีรถคันใหญ่นะครับ
ไปเลย
ไปได้เลยครับรถคันใหญ่มาเขาช้าครับ คอคันเร่งมาครับ เตรียมตัวคืนครับ คืนครับ ปึ๊บอ่ามาได้เลนกลางไปเลนกลางครับเติมคันเร่งเลยครับ ไปครับผมอ่าฮะ ไปคันเร่งเลยครับเพราะว่าถ้าเราตั้งรถตรงแล้วเติมคันเร่งได้เลยครับ รถพุ่งออกไปด้านหน้าเนี่ยมันโล่งตรงได้เลยครับไม่ต้องกลัวครับเพราะรถตั้งตรงแล้วแต่ถ้าพวงมาลัยมันเฉเนี่ยเราไปเติมคันเร่งเนี่ยมันจะเฉครับ อ่ะมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับเอารอบนี้รอบหนึ่งแล้วก็จะไป เอ่อ ไปสัมภาษณ์นักเรียนนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวาครับ ดึงเข้ามาครับให้อยู่เลนขวาครับ เพื่อนๆครับเวลา U-turn ช้าๆนะครับก่อนจะ U-turn รถต้องช้าๆชะลอช้าๆเลย ดังนั้นตอนเราขับมาเร็วเนี่ยเบรกชะลอเลยนะครับชะลอช้าๆเลยอืม ถ้ายังไม่คล่องถ้ายังไม่นิ่งนะครับเราก็ทำช้าๆก่อนเอาให้ชัวร์นะครับ อ่ะไหลมานะครับไหลมาเลยไหลมา ไหลมาเปิดไฟเอ่อรอกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนให้หมดครับ ไหลมาหลังรถเก๋งนะครับอ่ะไปไหมครับเขาโบกมือเราไปเลยครับเขาโบกมือขอบคุณครับ โค้งมาเลยครับโค้งมาเลยครับอ่าเตรียมตัวคืนจ้าคืนปึ๊บมาเลนซ้ายไปเลนซ้ายจ้า ตั้งรถตรงแล้วเติมคันเร่งตามได้เลยเปิดไฟเลี้ยวขวาเข้าได้ไหมเข้าได้เบี่ยงเข้ามาจ้าโอ้โหนักเรียนเก่งมากครับ เก่งด้วยสวยด้วยครับผมอืมอย่างที่บอกครับเหลืออย่างเดียวครับเหลือแค่รวยครับ <laughs> วันนี้เราจะรวยกัน <laughs> เข้าเลนขวาได้ไหมจ๊ะ จับสัมผัสได้เลยว่านักเรียนคล่องแล้วครับ นะครับเนื่องจากว่าได้ basic มาแล้ว พอ basic มาปุ๊บมันจะคล่องเลย ชะลอนะจ๊ะเราไม่รู้ว่าคันแดงนี้เขาจะเลี้ยว U-turn ไหมเปิดไฟเลี้ยวขวาจ้ะ นะครับ มันจะมีเลนสำหรับ U-turn อยู่แล้วก็โค้งตามเลน U-turn ไปแต่รถกระบะนะครับ เราจะชิดฝั่งซ้ายไว้ ชะลอเบาๆจ้าเบรกช้าๆเลยช้าๆเลยกระจกมองข้างเลยมาขึ้นหนึ่งแล้วหมุนมาให้หมดครับหลังคันนี้ไปได้เลยนะ ไหลตามมาเลยจ้าไหลตามมาเลยจ้าตามมาจ้าจี้มาจ้าจี้มาจ้าปึ๊บนะครับเตรียมตัวจ้าคืนจ้า ปึ๊บเห็นไหมครับนักเรียนเนียนๆเลยครับสบายสบายเลยครับผมมาเรียนกับพี่ตั้มนี้มันง่ายอย่างนี้เลยเหรอง่ายไหมคะ ง่ายค่ะครูครูง่ายหมดเลยค่ะ ตอนนี้หนูได้หมดแล้วค่ะ นะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ ขับไปได้เลยนะ สำหรับเพื่อนๆนะครับเอ่อเวลาขับรถเนี่ย U-turn ผมอยากให้ไปหาที่โล่งๆนะครับรถน้อยๆหน่อยนะครับไปแล้วก็ไปฝึก หาครูที่เขามีความรู้ความสามารถรู้เทคนิครู้ดีๆพูดแล้วเราเข้าใจ ทำตามได้อย่างเงี้ยทำไปหาลองฝึกดูครับเออไม่จำเป็นต้องเรียนกับผมก็ได้นะครูท่านอื่นก็ได้ครับคนเก่งๆในประเทศไทยนี่มีเยอะใน YouTube ใน Facebook นี่มีเยอะนะครับลองไปฝึกดูถูกจริตท่านไหนเลือกเรียนได้เลยราคาท่านไหนโอเคเลือกเรียนได้เลยนะครับเออแต่ถ้าถูกจริตกับผมก็มาผมยินดีเสมอสอนเต็มที่เทคนิคมีเท่าไหร่ผมอาจให้เต็มที่นะครับเพื่อให้นักเรียนสามารถสามารถที่จะ ฝึกซ้อมนะครับอ่ะตรงนี้ U-turn นะครับรถเยอะเลยนะครับชะลอเบาๆนะครับหมุนมาให้หมดครับแต่ไม่ต้องไปนะหมุนให้หมดหมุนรอครับ หมุนรอนะครับ สังเกตรถกระบะมาเร็วนะครับเราจะไปหลังรถกระบะนะครับจี้มาช้าๆครับเพราะรถกระบะอยู่เลนกลาง อ่ะเขาชะลอแล้วนะครับ เขาออกซ้ายไปแล้วนะครับเขากลัวรถเราเราจี้มาเลยครับจี้มาครับอ่าให้เขาไปก่อนนะอ่าแล้วโค้งมาเลยจ้ะโค้งมาเลยค่ะโค้งมาครับ โค้งมาปุ๊บเตรียมตัวนะจ๊ะ คืนแล้วครับแล้วก็เติมคันเร่ง สวยๆเนียนๆแบบนี้เลยครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการขับรถนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขาดกำลังใจนะครับอยากขับรถนะครับ คนทางบ้านก็ไม่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับจอยเข้ามาครับผมมี Facebook กลุ่มครับ Facebook กลุ่มอยู่ด้านล่างลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ไม่มีความมั่นใจใครที่มีปัญหานะครับผมมีเพื่อนๆที่เขาขับรถเป็นแล้วกับเพื่อนๆคนที่กำลังเริ่มขับรถนะครับเยอะแยะเลยจอยเข้ามาครับเข้ามาดูว่าเพื่อนๆเขาขับรถยังไงเขา ฝึกกันยังไงนะครับเขาแชร์กันมานะครับทั้งถ่ายรูปทั้ง อัดวิดีโอมาเพื่อนๆลองมาดูครับว่าเขาทำกันยังไงใครที่ กำลังสับสนใครที่ยังต้องการที่ปรึกษาใครต้องการพูดคุยอยากสอบถามจอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับผม ผมพี่ตั้ม Tamiya นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอนขับรถมือใหม่หัดขับครับใครนะครับที่ไปเรียนมาแล้วนะครับคุณครูที่สอนนะครับพาขับรถอย่างเดียววิ่งตรงๆอย่างเดียวไม่เคยพาเลี้ยวไม่เคยพาแซงไม่เคยพาเปลี่ยนเลนไม่เคยพาถอยเข้าซองไม่เคยพาทำอะไรเลยครับอ่านะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับขับรถนะครับแซงเปลี่ยนเลนแล้วก็ถอยเข้าซองต่างๆสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับขับรถออกไปทำงานได้ขับรถไปโรงพยาบาลได้ขับรถบนถนนจริงขับรถออกต่างจังหวัดได้นะครับผมอ่าเบอร์โทรนะครับใครสนใจนะเบอร์โทรเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่างนี้ครับผมนะครับใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไว้เรียนด้วยกันนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับที่นี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเดอร์กันนะครับไปครับเจอกันคลิปหน้าครับบาย